นานมาแล้วยังมีผู้ใช้เคล็ดวิชาไร้เทียมทานและกลุ่มนี้ก็มีชีวิตเพียงแค่การต่อสู้ผู้คนต่างเรียกขานพวกเขาว่าชิโนบิ ในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ สันติสุขหวนคืนสู่แผ่นดินภายหลังสงครามอันยาวนานนินจาหนุ่มสาวจากตระกูลชิโนบิที่เป็นอริต่อกันทั้งคู่ได้มาเจอกันโดยบังเอิญนินจาจากหมู่บ้านอิงะและนินจาจากหมู่บ้านโคงะนินจาจากหมู่บ้านโคงะเขามีชื่อว่าเจนโนสุเกะเขามีวิชาความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นเลิศรวดเร็วจนไม่มีผู้ใดมองตามการเคลื่อนไหวเขาได้ทันเคนโนสุเกะเป็นหลานชายคนเดียวของหัวหน้าหมู่บ้านโคงะ ส่วนหัวหน้าหมู่บ้านโคงะเขามีชื่อว่าดันโจปกครองหมู่บ้านโคงะมาหลายปีแล้วสำหรับวันนี้ของเกนโนสุเกะเขาได้มานั่งสมาธินั่งฝึกวิชาที่ริมธารที่อยู่ในเขตรอยต่อของสองหมู่บ้านจนเขานั้นได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงหมู่บ้านอีงะที่เป็นอริต่อกันมานานหลายปีโดยเธอคนนี้มีชื่อว่าโอโบโลเธอเป็นหลานสาวของหัวหน้าหมู่บ้านอีงะส่วนหัวหน้าหมู่บ้านอีงะมีชื่อว่าโอเกนทั้งสองหมู่บ้านเคยเปิดศึกสงครามกันมาก่อนจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วด้วยวิชาของสองหมู่บ้านที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปมันจึงสร้างหายนะต่อหลายๆอย่างทำให้ท่านโชกุนคนก่อนไม่อาจจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปได้ท่านโชกุนจึงเรียกทั้งสองหมู่บ้านเพื่อมาตกลงกันจนได้ทางออกที่ว่าจะลงนามสงบศึกให้ทั้งสองหมู่บ้านห้ามยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไปด้วยคำสั่งเด็ดขาดของท่านโชกุนทั้งสองหมู่บ้านจึงต้องทำตาม เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม วี ไอ ยู Premium อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไปท่านไหนที่สนใจแอดจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน คิว อาร์ Code อยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา แอด แคท โฟร์ เค นะครับ จนเวลาได้ผ่านไปทั้งสองหมู่บ้านก็ไม่ได้ทำสงครามกันอีกเลยแต่ก็ไม่ได้เป็นมิตรที่ดีต่อกันจนหนุ่มสาวสองคนจากต่างหมู่บ้านมาเจอกันมันจึงเกิดความรักเกิดขึ้นทั้งคู่ได้รักกันและต้องแอบเจอกันแบบนี้เป็นประจำเพราะทั้งคู่รู้ดีว่าไม่อาจจะเปิดเผยความรักครั้งนี้ให้กับทุกคนได้รู้ได้เนื่องจากเป็นข้อห้ามของหมู่บ้านการจะรักกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนหมู่บ้านของทั้งสองคนก็ต่างมีนินจายอดฝีมือที่มีเคล็ดลับวิชาที่แตกต่างกันออกไปพวกเขาจะคอยฝึกฝนวิชาของตัวเองมาตั้งแต่ยังเด็กและเคล็ดวิชาของแต่ละหมู่บ้านก็แตกต่างกันไปอีกด้วย ตัดฉากมายังปราสาทของท่านโชกุน นาคุโบะที่ปรึกษาท่านโชกุนได้เข้ามาบอกเรื่องราวของนินจาสองหมู่บ้านว่าเขารู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากที่ตอนนี้นินจาทั้งสองหมู่บ้านกำลังซ่อนอยู่ในหุบเขาที่ซึ่งไม่มีผู้ใดเข้าไปได้ทั้งสองหมู่บ้านมีการฝึกฝนนินจามากว่า สี่ร้อย ปีแล้วพวกเขาสำเร็จวิชาลึกลับของชิโนบิจนคนพวกนี้เก่งเกินไปไม่มีผู้ใดจะเทียบได้จนไม่สามารถจะควบคุมพวกเขาได้แล้วทั้งสองหมู่บ้านต่างทำสงครามกันจนโชกุนรุ่นแรกได้มีการทำสัญญาสงบศึกเพื่อเป็นหลักฐานสัญญาจึงได้มีการตั้งศาลขึ้นมาในเขตของสองหมู่บ้านที่ปรึกษานาคุโบะได้ยินมาว่าฝ่ายโทโยโทมิได้วางแผนจะใช้พวกชิโนบิเพื่อหาทางก่อการกบฏต่อท่านโชกุนพวกชิโนบิเก่งเกินไปที่ต้องต่อสู้ได้นาคุโบะจึงคิดว่าควรจัดการพวกนินจาพวกนี้ให้หมดก่อนที่มันจะสายเกินไป ท่านโชกุนได้รับฟังก็เริ่มคิดไต่ตองเรื่องราวตามที่ที่ปรึกษาได้บอกและรู้สึกได้ว่ามันก็อาจจะจริงอย่างที่นาคุโบะคิดเอาไว้ก็ได้ทำให้ท่านโชกุนจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาโดยเร็ว ตัดฉากมายังเกนโนสุเกะและโอโบโรทั้งคู่ได้นัดเจอกันเหมือนกับทุกวันความรักของทั้งคู่กำลังไปได้ด้วยดีโอโบโรจึงบอกไปว่าย่าของเธอหัวหน้าของหมู่บ้านถูกท่านโชกุนเรียกตัวไปพบพร้อมกับนินจาฝีมือดีไปอีกหนึ่งคนเกนโนสุเกะก็บอกกับเธอไปอีกว่าปู่ของเขาก็ถูกเรียกตัวไปเหมือนกันตอนนี้ไม่รู้เลยว่าท่านโชกุนต้องการอะไรจากพวกเขากันแน่เกนโนสุเกะจึงบอกกับโอโบโรไปว่าตอนนี้เขามั่นใจในความรักของทั้งคู่เมื่อปู่เขากลับมาเมื่อไหร่เจนโนสุเกะจะบอกเรื่องของเขากับโอโบโรให้กับท่านปู่ได้รับทราบถึงตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาอย่างไงแต่เขาก็สัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งโอโบโรไปไหนอย่างแน่นอน ตัดฉากมายังปราสาทของท่านโชกุนผู้นำและนินจาทั้งสองหมู่บ้านมาตามคำสั่งของท่านโชกุนพวกเขาถูกเชิญมาเพื่อแสดงเคล็ดวิชาของแต่ละหมู่บ้านให้กับท่านโชกุนได้รับชมโดยมีพวกซามูไรเป็นคนที่เข้าประลองฝีมือกับนินจาของทั้งสองหมู่บ้านมุเนโรนิหัวหน้าซามูไรและฮาโตริหัวหน้าองครักษ์ของท่านโชกุนจะเป็นคนควบคุมการประลองในครั้งนี้หมู่บ้านแรกที่เข้าประลองกับซามูไรนั่นก็คือหมู่บ้านโคงะโดยมีหัวหน้าหมู่บ้านก็คือดันโจโดยดันโจได้ส่งนินจาของเขาอย่างชิคุมะเข้าทำการประลองชิคุมะเขาเก่งในด้านการใช้อาวุธลับถนัดในการโจมตีระยะไกลและการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นชิคุมะเข้าเล่นงานพวกซามูไรที่มีมากกว่าเขาดูเหมือนว่าซามูไรจะไม่สามารถรับมือกับเขาได้เลยสักคนทำให้การประลองในครั้งนี้ได้เห็นว่าชิคุมะมีฝีมือในการใช้อาวุธเป็นอย่างมากและการประลองต่อไปก็เป็นของหมู่บ้านอีงะโดยมีผู้นำหมู่บ้านอย่างโอเกนเธอได้พานินจาเข้าประลองที่มีชื่อว่ายาชามารุ ด้วยความสามารถของเขานั่นก็คือเขาใช้เส้นผมของตัวเองยืดหดเพื่อเล่นงานศัตรูได้เป็นอาวุธที่รุนแรงถนัดในการโจมตีระยะไกลเหมือนกับชิคุมะและการประลองกับพวกซามูไรก็ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยฝีมือของยาชามารุเขาสามารถเล่นงานพวกซามูไรได้อย่างง่ายดายตอนนี้ท่านโชกุนก็ได้เห็นเคล็ดวิชาของนินจาทั้งสองหมู่บ้านแล้วพวกเขามีฝีมือมากพอที่สามารถเล่นงานคนนับสิบได้ ต่อไปมันอาจจะเป็นอย่างที่นาคุโบะเคยเตือนกับท่านโชกุนเอาไว้ว่าทั้งสองหมู่บ้านอาจจะรวมตัวกันจนก่อการกบฏต่อท่านโชกุนก็เป็นได้ท่านโชกุนจึงคิดจะกำจัดนินจาทั้งสองหมู่บ้านนี้ทิ้งให้หมดเพื่อตัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตท่านโชกุนจึงมีคำสั่งให้ฮาโตริหัวหน้าองครักษ์จัดการเรื่องนี้ ฮาโตริจึงเรียกผู้นำของทั้งสองหมู่บ้านมารับทราบคำสั่งของท่านโชกุนฮาโตริได้ประกาศให้ทั้งสองคนได้ทราบว่า สัญญาสงบศึกของทั้งสองหมู่บ้านเป็นถูกอ่านยกเลิกไปและให้ทั้งสองหมู่บ้านเขียนรายชื่อนินจาที่เก่งที่สุดของหมู่บ้านมาหมู่บ้านละห้าคนแล้วในอีกสองวันนินจาทั้งสิบคนที่มีรายชื่อต้องออกต่อสู้กันผู้ที่รอดชีวิตมาเพียงหนึ่งคนต้องมาที่ปราสาทของท่านโชกุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องชนะไม่มีการเสมอกันโดยเด็ดขาดทั้งสองฝ่ายขอให้สู้กันสุดความสามารถนี่คือคำสั่งของท่านโชกุนที่ทั้งสองหมู่บ้านไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ท่านโชกุนกำลังกำจัดนินจาที่มีฝีมือออกจากหมู่บ้านทั้งสองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้ควบคุมได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ทั้งสองคนได้รับคำสั่งจากท่านโชกุนทั้งสองก็รีบกลับมายังหมู่บ้านของตัวเองโอเกนและดานโจก็เรียกนินจาที่มีฝีมือดีที่สุดของหมู่บ้านเข้าประชุมหารือกันทั้งสองหมู่บ้านต่างประชุมกันและบอกเรื่องราวทั้งหมดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้กับนินจาทุกคนได้รับรู้ต่อจากวันนี้เป็นต้นไปสัญญาสงบศึกของหมู่บ้านทั้งสองไม่มีอีกต่อไปแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนินจาทั้งสองหมู่บ้านต้องต่อสู้กันจะไม่มีการเสมอกันด้วยเด็ดขาดต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะเท่านั้นนี่คือคำสั่งของท่านโชกุนโอโบโลและเกนโนสุเกะได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจไม่น้อยจากที่ไม่ได้สู้กันมานานหลายปีแต่วันนี้ท่านโชกุนกลับต้องการให้พวกเขาต้องมาฆ่ากันและความรักของทั้งคู่ก็อาจจะจบลงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและหัวหน้าของทั้งสองหมู่บ้านก็ตามประกาศรายชื่อนินจาทั้งห้าที่ออกต่อสู้ ทีมของหมู่บ้านอิงะคนแรกยากุชิกิเขามีความสามารถใช้อาวุธลับและยังเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย คนที่สองยาชามารุความสามารถใช้เส้นผมยืดหดเพื่อใช้ในการต่อสู้ได้คนที่สามมิโนะความสามารถเหมือนกับหมาป่าดมกลิ่นและแกะรอยเก่งคนที่สี่ไฮตาโรบิเด็กสาวที่สามารถสร้างภาพลวงตาได้และคนสุดท้ายโอโบโรความสามารถเนตรสังหารโดยโอโบโรจะเป็นหัวหน้าทีมในการต่อสู้ครั้งนี้ ส่วนหมู่บ้านโคงะ คนแรก มุโลกะ ความสามารถด้าน sixth sense และตามแกะรอยได้ดี แต่เขาก็ตาบอด คนที่สอง ชิคุมะ ความสามารถในการต่อสู้ การใช้อาวุธลับ คนที่สาม คาเกโร่ จูบแห่งพิษลัก คนที่สี่ ไซมอน มีความสามารถแปลงร่างปลอมตัวให้เหมือนกับใครก็ได้ และคนสุดท้ายนั่นก็คือ เกนโนสุเกะ มีความเร็วในการต่อสู้เป็นเลิศ โดยเขาจะเป็นหัวหน้าทีม แต่ดูเหมือนว่าเกนโนสุเกะจะไม่พอใจในคำสั่งที่เขาก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก เพราะทั้งสองหมู่บ้านสงบศึกกันมานานหลายปีแล้ว ทำไมต้องมาต่อสู้กันอีกด้วย ดันโซปู่ของเขาจึงเข้ามาคุยกับเขาและได้อธิบายกับเขาไปว่า พวกชิโนบิเป็นเหมือนอาวุธที่ฝึกฝนตัวเองจนเก่ง แต่ไม่มีคนเอาไปใช้งาน มันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป พวกเขานั้นก็เหมือนอาวุธที่ต้องมีผู้ใช้ เพื่อจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนย่าโอเกนก็เข้าใจว่าโอโบโรก็มีข้อสงสัยมากมายเหมือนกันว่าทำไมต้องต่อสู้กันด้วย แล้วสงครามครั้งนี้จะได้อะไรจากมัน แต่ย่าโอเกนก็ไม่อาจจะขัดคำสั่งของท่านโชกุนได้ ท่านย่าจึงอยากจะให้โอโบโรช่วยปกป้องหมู่บ้าน และใช้เคล็ดวิชาเนตรสังหารในการต่อสู้ครั้งนี้ เธอคือความหวังของหมู่บ้าน มันขึ้นอยู่กับโอโบโรแล้ว จนถึงเวลานัดเจอกันของหัวหน้าทั้งสองหมู่บ้าน ทั้งคู่นัดเจอกันเพื่อประลองฝีมือ ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะต่อสู้กันจนตัวตาย ส่วนโอโบโรและเกนโนสุเกะก็ได้มานัดเจอกัน คุยกันถึงเรื่องต้องมาทำสงครามกันแบบที่พวกเขาไม่ต้องการมันเลย เกนโนสุเกะอยากจะหยุดสงครามบ้าๆนี้เต็มที มันไม่มีเหตุผลที่ทั้งสองหมู่บ้านต้องมาสู้กัน ส่วนโอโบโรก็เชื่อในโชคชะตา ที่จะทำยังไงก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไปได้ แต่ดูท่าทางของเกนโนสุเกะเขาจะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาของทั้งคู่ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ เขาจะแก้ไขมันเอง และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันกลับหมู่บ้านของตัวเอง เกนโนสุเกะพอกลับไปถึงหมู่บ้าน พวกชาวบ้านก็บอกกับเขาไปว่า หัวหน้าดันโซถูกฆ่าตายไปแล้ว และบอกอีกว่าท่านดันโซได้เข้าต่อสู้กับหัวหน้าอีกหมู่บ้านอีงะ จนต้องมาตายแบบนี้ การตายของหัวหน้าหมู่บ้าน มันก็ยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก เกนโนสุเกะที่โมโหที่ต้องมาทำตามคำสั่งบ้าๆแบบนี้ของท่านโชกุน เขาจึงบอกไว้ว่าให้นินจาที่ถูกเลือกออกเดินทางไปกับเขาไปที่ปราสาทของท่านโชกุน เพื่อไปถามว่าทำไมต้องต่อสู้กันด้วย แต่ชิคุมะเขากลับไม่เห็นด้วยที่ทำแบบนั้น พวกเขาถูกฝึกฝนกันมาอย่างหนักเพื่อการต่อสู้ในครั้งนี้ ที่ชิคุมะฝึกร่างกายมาอย่างยาวนานหลายปี ก็เพื่อการต่อสู้กับหมู่บ้านอีงะ เกนโนสุเกะจึงบอกไว้ว่าจากนี้ไปคือช่วงเวลาแห่งสันติ ยุคสงครามได้จบสิ้นแล้ว ถ้าใครเห็นเขาเป็นหัวหน้าก็จงทำตามที่เขาสั่งเท่านั้น และเกนโนสุเกะก็สั่งให้นินจาที่ถูกเลือกเตรียมความพร้อมเพื่อจะออกเดินทางไปยังปราสาทท่านโชกุน ส่วนทางด้านหมู่บ้านอิงะก็ได้มีการสูญเสียหัวหน้าหมู่บ้านอย่างท่านโอเกนเหมือนกันด้วยการต่อสู้ของทั้งสองที่ได้แลกชีวิตเพื่อปกป้องหมู่บ้านของตัวเองต่างคนก็ต่างสูญเสียขณะที่ทุกคนกำลังโศกเศร้าเสียใจก็ได้มีนกส่งข่าวมายังหมู่บ้านอิงะข่าวนี้มาจากหมู่บ้านโคงะและคนที่ส่งข่าวมาก็คือเกนโนสุเกะโดยในข้อความได้เขียนไว้ว่าเขาและนินจาทั้งสี่คนจะเดินทางไปยังปราสาทของท่านโชกุนเพื่อไปถามถึงเหตุผลในการทำสงครามในครั้งนี้คำสั่งของท่านโชกุนนั้นเป็นการต่อสู้กับคนที่มีรายชื่อในม้วนอักษรเท่านั้นไม่ใช่สงครามของหมู่บ้านแต่ถ้าหากว่าทางหมู่บ้านอิงะต้องการจะต่อสู้ก็ให้ตามพวกเขาไปโอโบโรก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเหตุผลอะไรที่ต้องต่อสู้กันโอโบโรที่เป็นหัวหน้าทีมของนินจาของหมู่บ้านอิงะจึงได้สั่งให้นินจาที่มีรายชื่อในม้วนอักษรให้ออกเดินทางตามเกนโนสุเกะไปโดยเร็ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางเดินทางมาได้ไกลจนมาหยุดพัก มูโรกะที่มีความสามารถด้าน sixth sense และตามแกะรอยเก่งเขากำลังเช็คว่าพวกหมู่บ้านอิงะได้ตามพวกเขามาหรือเปล่าจนเขาได้รู้ว่านินจาจากหมู่บ้านอิงะได้ตามพวกเขามาจริงๆมูโรกะยังบอกอีกว่าหัวหน้าของกลุ่มหมู่บ้านอิงะเป็นผู้หญิงดูเหมือนว่านินจาจากหมู่บ้านอิงะแยกกันออกเป็นสองกลุ่มสองคนกำลังมาทางนี้ส่วนอีกสองคนดูเหมือนว่าจะดักรออยู่ข้างหน้าของพวกเราและในขณะนั้นมิโนะนินจาหมาป่าก็ได้เข้าโจมตีกลุ่มเคนโนสุเกะจากด้านบนโดยที่พวกเขาไม่ได้ทันตั้งตัวโชคยังดีที่พวกเขายังรู้ตัวทันและสามารถรอดจากการโจมตีครั้งนั้นไปได้ชิคุมะต้องแยกตัวออกไปจนชิคุมะได้ไปเจอกับยาชามารุความสามารถใช้เส้นผมยืดหดเพื่อใช้ในการต่อสู้ดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็เห็นฝีมือของกันและกันมาแล้วพอจะดูออกได้ว่ามีการโจมตีและใช้อาวุธอะไรบ้างชิคุมะที่ต้องการจะต่อสู้อยู่แล้วและยาชามารุก็ต้องการจะต่อสู้เหมือนกันพวกเขาถูกฝึกมาเพื่อการต่อสู้ในครั้งนี้ครั้งที่พวกเขารอคอยกันมานานและทั้งคู่ก็เข้าโจมตีซึ่งกันและกันหลังจากการต่อสู้เริ่มไปได้สักพักดูเหมือนว่าชิคุมะจะไม่สามารถรับมือกับยาชามารุที่มีการใช้เส้นผมในการโจมตีระยะไกลได้ชิคุมะโดนเล่นงานอย่างหนักจนสุดท้ายเขากำลังจะถูกสังหารแต่ชิคุมะเขาก็ใช้จังหวะที่ยาชะมารุไม่ทันได้ตั้งตัวเล่นงานด้วยอาวุธลับของเขาจนชิคุมะสามารถจัดการกับยาชะมารุลงไปได้สำเร็จ ส่วนมิโนะก็ออกไล่ล่าซาเอมอนแต่ด้วยความเร็วของซาเอมอนมิโนะก็ไม่สามารถจัดการเขาได้สักทีจนมิโนะได้ไปเจอกับคาเกโร่ความสามารถของเธอนั่นก็คือจูบพิษรักมิโนะจึงได้เห็นเธอมันจึงทำให้มิโนะนั้นตกหลุมรักเธอในทันทีจนมิโนะเผลอใจจูบคาเกโร่เธอจึงจัดการปล่อยพิษเข้าสู่ร่างกายของมิโนะในทันทีมิโนะโดนพิษเข้าไปเต็มๆเขาดิ้นทุรนทุรายและเขาก็ขาดใจตายอย่างทรมานตอนนี้หมู่บ้านอิงะได้เสียนินจาไปแล้วสองคนซาเอมอนที่มีความสามารถเปลี่ยนแปลงและปลอมตัวเขาจึงจัดการปลอมตัวเป็นยาชะมารุเพื่อจะแอบเข้าไปในกลุ่มของโอโบโรเพื่อหาทางจัดการกับพวกนินจาในกลุ่มศัตรู ส่วนโอโบโรโฮตาโรบิและยากุชิกิก็กำลังนั่งพักอยู่ที่ข้างน้ำตกโอโบโรดูแลโฮตาโรบิและรักเหมือนเธอเป็นน้องสาวของโอโบโรจริงๆเพราะเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่ยังเด็กโฮตาโรบิเธอเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตายตั้งแต่เธอเกิดเธอจึงถูกหัวหน้าหมู่บ้านอย่างย่าโอเกนเลี้ยงดูมาพร้อมกับโอโบโรทั้งคู่จึงรักกันเหมือนกับพี่น้องโอโบโรไม่ต้องการให้โฮตาโรบิมาร่วมรบในครั้งนี้อีกด้วยเพราะเธอนั้นยังเด็กเกินไปที่ต้องมาอยู่ในสงครามในครั้งนี้และในขณะนั้นมูโลกาก็ได้เดินเข้ามาข้างหลังของยากุชิกิและจัดการแทงเขาไปที่ท้องของยากุชิกิเข้าไปเต็มๆจนยากุชิกิได้ล้มลงหลังจากนั้นมูโลกาก็เดินเข้ามาหาโอโบโรเพื่อที่ฆ่าโอโบโรและโฮตาโรบิทิ้งทั้งคู่ โฮตาโรบิจึงใช้วิชาภาพลวงตาเพื่อขัดขวางมูโลกาในขณะที่มูโลกากำลังถูกภาพลวงตาเข้าเล่นงานอยู่นั้นมูโลกาก็ถูกดาบแทงเข้าด้านหลังและคนที่แทงมูโลกานั่นก็คือยากุชิกิยากุชิกิเขายังไม่ตายเพราะเขานั้นเป็นอมตะไม่มีวันตายเขาสามารถรักษาบาดแผลของตัวเองได้และหลังจากนั้นเขาก็จัดการตัดหัวมูโลกะไปในทันทีขณะนั้นเองเกนโนสุเกะก็ได้เข้ามาและได้มาเจอกับคนรักของเขาอย่างโอโบโรเกนโนสุเกะไม่ต้องการจะมาเจอกับคนรักของตัวเองในสนามรบแบบนี้เลยแต่ดูเหมือนว่ามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วยากุชิกิเห็นอย่างนั้นก็เดินเข้าไปหาเกนโนสุเกะเพื่อที่จะสังหารเขาไปอีกคนคาเกโร่จึงเข้ามาช่วยและปล่อยหมอกพิษใส่พวกเขาและพาเกนโนสุเกะหนีออกมาจากที่นี่คาเกโร่เธอรู้เรื่องของเกนโนสุเกะและโอโบโรมาตั้งแต่แรกแล้วคาเกโร่จึงอยากจะให้เกนโนสุเกะตัดใจได้แล้วไม่มีทางเป็นไปได้ที่ความรักของทั้งคู่นั้นจะสมหวังคาเกโร่จึงบอกความในใจของเธอไปว่าเธอแอบรักเกนโนสุเกะมาโดยตลอดแต่เธอกลับไม่เคยอยู่ในสายตาของเกนโนสุเกะเลยด้วยเกนโนสุเกะเขามีคนรักที่เขารักมากอยู่แล้วจึงได้ปฏิเสธคาเกโร่ไป ทั้งคู่เป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้น ตัดฉากมายังกลุ่มของโอโบโรพวกเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งมาพร้อมกับไซมอนที่ปลอมตัวมาเป็นยาฉากมารุเพื่อจะหาโอกาสฆ่าคนในกลุ่มของอีงาพวกเขาทั้งสี่คนกำลังเดินอยู่ในหมู่บ้านก็ได้ถูกชิคุมะเข้าโจมตีเขาคว้างมีดสั้นเพื่อจะสังหารยาโกชิกิก็สามารถปัดป้องออกไปได้ขณะนั้นเองไซมอนที่เห็นโอกาสและคิดจะฆ่าโอโบโรเขาชักดาบออกมาแต่โฮตาโรบิก็ได้เห็นเข้าและได้เอาแขนมารับดาบแทนยากูชิกิที่เห็นอย่างนั้นก็ได้โอกาสสังหารไซมอนจนตายไปอีกคน ชิคุมะที่เห็นเพื่อนของเขาตายก็ยิ่งโกรธแค้นเขาจึงจัดการขว้างมีดสั้นใส่ไม่ยั้งจนโฮตาโรบิเข้ามารับอาวุธแทนโอโบโรเธอโดนเขาที่หลังเต็มๆจนเธอนั้นต้องมาตาย ส่วนชิคุมะที่ฆ่าไปได้หนึ่งแล้วก็รีบควบม้าหนีไป โอโบโรที่เห็นน้องสาวได้ตายต่อหน้าต่อตาของเธอโอโบโรก็ยิ่งโกรธเป็นอย่างมากเธอจึงต้องการจะแก้แค้นเธอจึงรีบควบม้าตามชิคุมะจนไปถึงตัวของชิคุมะแล้วโอโบโรเธอก็ใช้เนตรสังหารจัดการหักแขนของชิคุมะหักผิดรูปไปหมดสุดท้ายแล้วเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนตายไปอีกคน ส่วนเกนโนสุเกะและคาเกโร่ก็ได้รับข้อความจากยากุชิกิให้ไปเจอกันที่วัดร้างตอนสี่ทุ่มเขาอยากจะเจอกับเกนโนสุเกะ คาเกโร่รู้ว่ายากุชิกิคือนินจาอมตะเขาอยู่มานานสามร้อยปีไม่มีใครฆ่าเขาได้เธอคิดว่าต้องเป็นกับดักอย่างแน่นอนแต่เกนโนสุเกะก็ไม่สนใจว่าจะเป็นกับดักหรือไม่เขาจะไปตามที่ยากุชิกิต้องการจนถึงเวลานัดเจอกันเกนโนสุเกะให้คาเกโร่รออยู่ที่ด้านล่างเกนโนสุเกะจะขึ้นไปคนเดียวจนเขาได้ไปเจอกับยากุชิกิยากุชิกิได้บอกกับเกนโนสุเกะไปว่าเขาเคยเฝ้ามองประวัติศาสตร์ของชิโนบิเหล่านินจามาหลายร้อยปีแล้วในยุคนี้พวกชิโนบิไม่เป็นที่ต้องการของประเทศอีกต่อไปแล้วพวกเขาเหมือนกับตัวอันตรายที่ต้องถูกกำจัดทิ้งตอนที่ที่มีสงครามพวกชิโนบิคือกองกำลังสำคัญแต่ตอนนี้แผ่นดินสงบสุขพวกเขาจึงไม่สำคัญอีกต่อไป และเขายังบอกไปอีกว่าตอนนี้กองทัพของท่านโชกุนกำลังเดินทัพไปยังหมู่บ้านทั้งสองเพื่อไปทำลายหมู่บ้านนินจาทั้งหมดทิ้งยากุชิกิหักหลังคนในหมู่บ้านเขาเป็นคนเอาแผนที่ให้กับพวกทหารเองเพื่อให้มาทำลายหมู่บ้านทิ้งยากุชิจิจึงเข้าจัดการขว้างอาวุธโจมตีเกนโนสุเกะแต่ยากุชิจิออกอาวุธไปไม่ทันไรอาวุธมันย้อนกลับมาเล่นงานยากุชิจิเข้าอย่างจังจนเขานั้นล้มลงความเร็วของเกนโนสุเกะสามารถจัดการกับยากุชิจิลงไปได้อย่างง่ายดายหลังจากจัดการกับยากุชิจิเสร็จเกนโนสุเกะก็รีบออกเดินทางไปในทันที และหลังจากนั้นไม่นานยากุชิกิบาดแผลของเขาก็กลับมาสมานกันอีกครั้งจนหายเป็นปกติเหมือนเดิมร่างกายของเขาสามารถรักษาตัวเองได้และหลังจากนั้นไม่นานคาเกโร่ก็ได้โผล่เข้ามาเล่นงานเขาเพื่อที่จะฆ่าเขาทิ้งให้ตายอีกครั้งแต่ยากุชิจิก็จัดการแทงเข้าท้องของเธออย่างจังก่อนที่เธอจะตายยากุชิจิอยากจะขอให้เธอนั้นฆ่าเขาทิ้งด้วยเขาอยู่บนโลกใบนี้มานานมากเกินไปแล้วเห็นประวัติศาสตร์มามากมายจนไม่อยากจะเห็นมันอีกต่อไปแล้วยากุชิกิจึงจูบเธอคาเกโร่จึงไม่รอช้าเธอปล่อยพิษเข้าร่างกายของยากุชิกิในทันทีเขาโดนพิษเข้าไปอย่างรวดเร็วพิษที่มีความรุนแรงเป็นอย่างมากมันทำลายระบบประสาทของเขาอย่างสมบูรณ์จนเขานั้นได้สิ้นใจตามที่ตัวเองต้องการ ส่วนเกนโนสุเกะที่ได้ยินเสียงในการต่อสู้อยู่ด้านบนเขาจึงรีบย้อนกลับมาก็เห็นศพของยากุชิกิและคาเกโร่แต่ขณะนั้นอาวุธดาวกระจายของพวกนินจาอีกกลุ่มก็ได้เข้าเล่นงานเกนโนสุเกะจากด้านหลังแต่เขากลับหลบมันได้ทันพวกนี้คือพวกนินจาจากหมู่บ้านอื่นที่ถูกสั่งมาจัดการกับนินจาทั้งสองหมู่บ้านโดยจะไม่มีใครสามารถรอดชีวิตกลับไปได้สักคนเดียวทั้งหมดคือคำสั่งของท่านโชกุนเกนโนสุเกะใช้วิชาเคลื่อนไหวที่เร็วที่สุดจนพวกนินจาพวกนี้ไม่สามารถมองตามเขาทันได้แต่พวกมันก็ถูกสังหารไปจนหมดและสิ่งต่อไปที่เขาต้องรีบทำนั่นก็คือต้องรีบเดินทางไปยังปราสาทของท่านโชกุนให้เร็วที่สุดเพื่อขอให้หยุดการโจมตีหมู่บ้านของพวกเขา ส่วนพวกทหารก็ได้เดินทัพมาถึงหมู่บ้านของพวกเขาทั้งสองหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกทหารได้เตรียมปืนใหญ่เพื่อยิงถล่มหมู่บ้านทั้งสอง ตอนนี้ก็เหลือแค่รอคำสั่งในการโจมตีเท่านั้น ส่วนเกนโนสุเกะและโอโบโรทั้งคู่ก็ได้เผชิญหน้ากัน ตอนนี้ก็เหลือกันแค่สองคน ตอนนี้ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่า เพราะต้องสูญเสียคนที่รักไปทั้งสองคน จากสงครามที่พวกเขาไม่ต้องการที่จะสู้ พวกเขาอยู่เคียงข้างกันเพียงแค่ในฝันเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ที่ต้องอยู่ด้วยกัน พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องต่อสู้ เพราะนี่คือหน้าที่ โอโบโรใช้เนตรสังหารจ้องไปที่เกนโนสุเกะ แต่เธอกลับทำไม่ได้อยู่ดี เธอไม่กล้าทำคนที่เธอรักมากที่สุด เธอจึงใช้มีดสั้นวิ่งเข้าหาเกนโนสุเกะ แล้วแทงเข้าเกนโนสุเกะเข้าเต็มๆ เกนโนสุเกะยอมให้เธอฆ่า เพื่อให้เธอนั้นอยู่รอดเพียงคนเดียว ด้วยความรักที่ไม่อยากจะให้คนรักของเขาต้องเจ็บ เกนโนสุเกะจะขอตายแทนเธอเอง และศึกครั้งนี้คนที่รอดชีวิตนั่นก็คือโอโบโร โอโบโรที่ทำอะไรไม่ถูก เธอเสียใจเป็นอย่างมาก เธอไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย เธอต้องเสียคนรักที่เธอรักมากไป แต่ยังเหลือหมู่บ้านของทั้งสองหมู่บ้านที่เธอนั้นต้องรักษามันเอาไว้ให้ได้ เธอต้องรีบเดินทางไปหาท่านโชกุนเพื่อเข้าไปสอบถามที่ทั้งสองหมู่บ้านนั้นต้องมาฆ่ากันเองแบบนี้เพื่ออะไรกัน ส่วนพวกทหารก็ได้เตรียมพร้อมปืนใหญ่และเปิดฉากโจมตีหมู่บ้าน เสียงปืนใหญ่ดังไปทั่วหุบเขา ทั้งสองหมู่บ้านถูกเล่นงานอย่างหนัก พวกนินจาไม่อาจจะตอบโต้กลับไปได้ ส่วนโอโบโรที่เข้าเฝ้าท่านโชกุน เธอทำตามคำสั่งของท่านโชกุนและได้รายงานการตายของทุกคนให้ท่านโชกุนได้รับทราบ และสิ่งสำคัญที่โอโบโรอยากจะขอท่านโชกุนมากที่สุดนั่นก็คือ ขอให้ท่านโชกุนปล่อยหมู่บ้านทั้งสองไป ขอร้องอย่าทำร้ายหมู่บ้านทั้งสองเลย แต่ดูเหมือนว่าท่านโชกุนจะให้ไม่ได้ ท่านโชกุนมองว่าพวกชิโนบิไม่เหมือนกับพวกมนุษย์ทั่วไป พวกเขามีเคล็ดวิชามากมาย ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ และโคโบโรก็ยังมีเนตรสังหารที่เป็นเคล็ดวิชาที่อันตรายด้วย มันทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัวกับพวกชิโนบิ โคโบโรที่ได้ยินอย่างนั้น เธอเองก็ขอเสียสละดวงตานี้เพื่อหมู่บ้านทั้งสอง เธอใช้นิ้วแทงไปที่ตาของตัวเองทั้งสองข้าง เพื่อพิสูจน์ความจริงใจว่าพวกเขาจะไม่มีทางใช้วิชาพวกนี้ทำร้ายผู้คนอีกต่อไป จนท่านโชกุนได้เห็นถึงความตั้งใจของโอโบโรที่ต้องการปกป้องหมู่บ้านของตัวเอง ทำให้ท่านโชกุนจึงได้สั่งให้หยุดโจมตีในทันที ทั้งสองหมู่บ้านปลอดภัย แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ได้รับบาดเจ็บและล้มตายเป็นใช่น้อย แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองหมู่บ้านก็สามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้อีกครั้ง พวกเขาได้มีชีวิตสงบสุขอีกครั้ง ไม่มีสงครามอีกต่อไป โอโบโรที่ต้องสูญเสียเนตรสังหารไป เธอใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้าน และเธอก็ไม่เคยลืมผู้ชายที่เธอรักมากที่สุดนั่นก็คือเกนโนสุเกะ เธอจะจำรักครั้งนี้ไปจนตาย แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Shinobi นินจาดวงตาสยบมาร หนังในปี สองพันห้า ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ